ไอ้เหี้ย
เริ่มถ่ายแล้วนะ
อืม
เราแชร์นะ
เพราะรักไม่ดี รักนี้ชื่นใจ รักแล้วสบาย อายทำไมกับความรัก ถึงฉันจะแปลก และเธอจะแปร่งแต่รักนั้นมันแรง มาเรามารักกันให้ระเบิดเถิดเทิง ระเบิดเถิดเทิงจะไม่ตะเลิดเปิดเปิงไปที่รักใครใคร ระเบิดเถิดเทิงความรักเรายิ่งใหญ่ ดังกว่าใครใคร
ผลิตรายการโดยแดนนี่สาติดต่อ สนใจติดต่อเพื่องานโทรศูนย์แปดหก สองสี่เจ็ด หนึ่งห้าสามศูนย์
นะครับ
อ่ะ
นั่นคือระเบิดเถิดเทิงนั่นเองนะครับ ถ้าพร้อมแล้วไปชม
อ่าสวัสดีคุณผู้ชมทาง YouTube นะครับ และตอนนี้ ก็แน่นอนครับระเบิดเถิดเทิง วันนี้นะฮะดาราเชิญ ก็คือคุณวิวนั่นเอง
สวัสดีครับ
สวัสดีนะฮะ ฮัลโหลฮะคุณวิว
มีอะไรครับ
โอเคฮะ ก็เราได้ทำการตัดช่วงเอ่อช่วงไหนนะฮะช่วงนำเสนอ ช่วงนำเสนอผู้สนับสนุนของเรานะฮะเพราะว่ามันดูเกะกะนะฮะเราเลยตัดทิ้งออกไป
ดีแล้ว
โอเคนะฮะ
เสียเวลา
อ่าไม่ทำอ่านะฮะช่วงนี้ก็คือช่วงวางระเบิดอ๋อเราลืมบอกไปฮะนี่เป็นเทปที่ห้าแล้วนะฮะเทปที่ห้าของรายการนี้นะฮะ ฮัลโหลฮะคุณวิวอยู่ไหมฮะ
ทำไมล่ะ จะถามตลอดทำไม
ปิดเลย
ต่อสิครับ เป็นไร
อีกครึ่งชั่วโมง
โอเคฮะป้ายแรก จี เอ็ม แซด ให้ใครดีครับ
อืม จี เอ็ม แซด เป็นหนังสินะ ถ้าหนังก็ต้องให้ ให้ ให้แดนนั่นแหละ
อะไรวะ ไม่ได้ทำเป็ดจริงๆเออ
น้ำผลไม้ตามาลีฮะ
ให้นาย
ให้คุณนายนะฮะ โอเคนะฮะ เค เอฟ ซี ให้
เราเอง
อีกแล้วนะฮะ ไม่เข็ดอีกใช่ไหมฮะ
ไม่เข็ดหรอก
โอเคฮะไม่เข็ด
แล้ว ก็ บีท
แล้วก็บีทให้
ฟุก
ฟุกนะฮะ และป้ายสุดท้ายคอมฟอร์ต ให้แน่นอนก็ต้องเป็นให้คุณคีนะฮะ โอเคนะฮะ เราจะดูจากกลางสุดก่อนนะฮะ คือของคุณวิว มีกี่ลูก
มันขึ้นไปนอน
ไม่มี
หนึ่ง
หนึ่งลูกโอ้โหสองลูกแล้วพอพอเรียบร้อย
สอง มี สองล
คิดไม่สูองลูก
ก
ขึ้นไปนอนอ่ะ
เอง
ต่อไปนะฮะ ดูจากคอมฟอร์ตต่อเลยฮะ คอมฟอร์ตมีกี่ลูก มีหนึ่ง มีเพียงลูกเดียวเท่านั้นครับ ของคุณคีนนะฮะ ยังเหลือ
เหลืออีกกี่ลูกเนี่ย
เหลืออีกสิบ เดี๋ยวนะฮะ
ห้าสิบลูก
อีกสิบเอ็ดลูกฮะ เหลืออีกสิบเอ็ดลูก
อืม
ดูของคุณนายก่อนฮะ กี่ลูก
วันวิ่งต้อง
หนึ่ง สอง มีสามลูก
สาม
ไม่ไม่เห็นเราวิ่งต้องกี่รอบเดินตั้ง
สามลูกนะฮะ ก็เหลืออีกประมาณแปดลูกนะฮะ เออ
จะไปให้เขาเราลืม
มีอะไรเหรอ
แล้วนึกได้ว่าเขาบอกไม่เป็นไรเพราะเรา
เอานะฮะ เราเปิดดูของคุณแดนก่อน มีกี่ลูก หนึ่ง สอง สาม มันมาชิดๆอย่างนี้ผมว่ามันน่าจะตามมาเป็นขบวนหรือไม่มันก็หมดแล้วนะฮะ สี่ ห้า หก มี เจ็ดลูก
บอกแล้ว จี เอ็ม แซด ต้องให้เจ้าของรายการ
บีท เอ้ย บีทก็ต้องเหลือเพียงแค่ลูกเดียวเท่านั้นนะฮะ นะฮะ เรามาสรุปกันวันนี้เยอะสุดเป็นผมนะฮะ เจ็ดลูก รองลงมาเป็นคุณนาย สามลูกนะฮะ คุณวิวกี่ลูกนะฮะ คุณวิวมีสอง
สองลูก
แล้วก็คุณคีน
ที่เหลือก็หนึ่ง
อ๋อ มีคุณฟุกกับคุณคีนมีคนละหนึ่งลูก และก็แน่นอนฮะ คุณรอดมีหนึ่งลูกนะฮะ เรายังไม่ได้ทำการสับ เราเราไม่ได้การใส่ป้ายนะฮะ ก็ช่วง ก็ต้องต้องใช้เวลาใส่ป้ายนี้นะฮะ ช่วงต่อ เดี๋ยวค่อยไปพบกันใหม่กับช่วงต่อไปกับช่วง